ไปแล้วแม่
บ๊ายบาย
ออกจากหัวลำโพงตรงมายังหนองคาย ข้ามฝั่งโขงเข้าสู่เวียงจันทร์เมืองหลวงของประเทศลาวครับ
จากเวียงจันทร์เนี่ยไปสู่ฮานอยเราก็จะขึ้นรถบัสไปนะฮะเขาไม่มีรถไฟบอกตรงเลยว่าเราเนี่ยยังไม่ได้บุ๊กตั๋วไม่แน่ใจว่าจะมีที่ว่างหรือมีรถไฟหรือเปล่า
ใช่ครับ ไม่มีตั๋วแต่ไม่มีอะไรหยุดเราได้ แบกเป้ขึ้นรถบัสเดินทางกันอย่างทุลักทุเล ครบทุกรสชาติ นอนโรงแรมจิ้งหรีด รอด่านเปิดข้ามด่านตรวจคนเข้าเมือง โดนโยนกระเป๋า เกือบจะโดนทิ้ง ซิ่งรถเมล์นรกตรงเข้าสู่ฮานอยประเทศเวียดนาม เมืองที่วุ่นวายอึกกระทึกไปด้วยมอเตอร์ไซค์
รถไฟเนี่ยที่วิ่งจากฮานอยนะฮะเข้าสู่จีนเนี่ยมีแค่สองขบวนต่ออาทิตย์แค่นั้นเองนะถ้าเราพลาดนี้ไปก็ต้องรออีก สามสี่ วันไม่พลาดดีกว่า
ตกรถไฟคงจะเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ ที่เราอยากจะเจอ แต่โชคดีที่มันยังไม่เกิดขึ้นกับเรา จากฮานอยเราขึ้นเหนือมายังจีนครับ แวะที่เมืองกุ้ยหลิน เมืองที่มีธรรมชาติงดงาม มองมุมไหนก็งามครับ ไม่ว่าจะบนแพหรือว่าบนอากาศก็สวยหมด ต่อกันไปถึงเมืองฉางชาบ้านเกิดท่านประธานเหมาเจ๋อตุง บุคคลสำคัญของจีน จากนั้นเราก็เดินทางต่อกันมาเรื่อยๆนะครับ การเดินทางกว่า สิบ วันเป็นระยะทางกว่า สี่พัน กิโลเมตร สุดท้ายเราก็มาถึงปักกิ่งโดยไม่มีอะไรผิดแผนครับ
นี่ถือว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยเป็นการ warm up นะฮะของจริงเนี่ยผมว่าเริ่มตรงนี้แหละฮะรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็น part ที่สองนะฮะก็เริ่มจากปักกิ่งเนี่ยแหละเข้าสู่มองโกเลียเข้ารัสเซียแล้วก็ไปจบนู่นนะฮะมอสโก เดินทางเนี่ยเกือบจะสองอาทิตย์เข้าไปนะฮะเขาบอกว่าฮารุโหดใช้ได้ จะเจออะไรบ้างผมไม่แน่ใจแต่ว่าสถานีหน้าเนี่ยเมืองหลวงของมองโกเลียอุลันบาตอร์รอเราอยู่ครับ